I got supplies.
โอ้
ไปด้วยเพื่อน
วงจะบีบแล้ว
ในคนระหว่าง
เออเห็นละ เบอร์สามเบอร์สี่ไปด้วยกันบอ
ไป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 
Okay.
เดี๋ยวรอเบอร์สี่เขาลงมาแป๊บหนึ่ง
ได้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 เดี๋ยวผมเดินไปรับ
นั่นไง ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนมีคนมีคน
ได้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 ไหนไหน ติดึมติดึม
ไม่เก็บไม่ได้ว่ะ ไปเลย นู่นนู่น นู่นคนอยู่นู่น
Watch out!
ไป
มียาก้อนเดียวเลยว่ะ
วงไม่ไกลเท่าไหร่ อันนี้ของครบไปแล้วหรือยังอะครับ
อ่าครบแล้วครับครบแล้ว
เบอร์สี่อะ
หมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวขอใส่ถ่านแป๊บนึงนะ
โอเค
จืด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 
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเค
ในนี้มีร้านค้าไหมอะ
เอ่อมีปะวะ
โอ้ในนี้ไม่มีร้านค้าซะด้วยน่าจะไม่มี
อะไรผมพาแวะให้
มีข้างหน้าเนอะ
เดี๋ยวผมพาแวะให้
ซื้อของนิดหน่อย
ลงป้ายหน้านะ
ลงไปหน้าเลยครับผม
โอเค อย่าลืมจ่ายค่าโดยสารด้วย
<laughs> ค่าโดยสารเท่าไหร่ครับ
แปดบาทตลอดสาย
โอ้
ถ้าถ้างั้นต้องเก็บโทรศัพท์เยอะหน่อย
ถูกจังเลย
คูณสองคูณสามไป
ฮะ
ดี บี เอส เนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ตอนนี้เล่นสไนด์กันนะเก็บเฟซ
มีกล่องมีหมดยัง
มีมีหมดแล้วครับ
แต่เขายังไม่มีหมวกสามอ่ะ
โอ้ยคูณแปด
อ้วนเขามีคูณหกนะเอาวะ
เอาไอ้นี่ไหมเอาตังค์เขาไปซื้อหมวกสาม อ่ะ
เขามีเขามีอยู่
มีอยู่นะ
มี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 คูณหกแล้ว มีคูณแปดด้วยแหละ ซื้อละเรียบร้อย
เนาะ
ยิงสไนด์มันแล้วทีนี้
Awesome. I got supplies.
เฮ้ย มีมีโตมองนู่น
Marked a location.
มีกี่โต
เหมือนจะมีโตเดียวไม่รู้ว่าบอทหรือเปล่า ไปบอเบอร์สาม
ไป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 กัน เอ้า
มันหนักมือสาม
นั่นไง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 
<laughs> อะไรเนี่ย
ไม่เห็น
นี่
โอ้ยพี่สูตรมันอีกแล้ว
นั่นน่ะเดี๋ยวมันก็ตกที่สูงตายน่ะเห็นไหม ยิงมันออกไปนอกวงเลยแล้วกัน
ไหนอะศพมัน
นอกนอกวงนู่นศพมันอยู่ตรง
Marked a location.
นู้น
ออกไปดีกว่า
ไป เพื่อนมันไอรอนแมนไปแล้ว
เป็นไอรอนแมนไปแล้วตอนนี้ อุ๊ย <laughs>
ไอรอนหมู
อืม มาไอรอนหมูอะไร อุ๊ยเขาจะมาส่งงานอะไรกันตอนเราเล่นเกมวะเนี่ย
อืม
เฮ้ย
อุ๊ยผู้ใดเยะ
พอเพื่อนลั่นกูก็โลกเลย
อุ๊ย คนหรือเปล่า
ไหนครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง หายไปแล้ว หรือว่าตาฝาด
นี่ไงนี่ไงข้างหน้าข้างหน้า
Marked a location.
เอ้าคนละทิศเลย
เหยียบมัน
เจ้าหนูยอดนักเหยียบ
กูกู ข้างหน้ามีตัวนะข้างหน้ามีตัว
อุ้ยอุ้ยวะ
Watch out!
ไหนวะ
น่ะเหมือนจะเป็นคนน่ะเพราะขี่หุ่นยนต์ด้วย
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงนี้มี
เห็นไหมเห็นไหมมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เออใช่ใช่ เห็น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 
สองตัวด้วยหุ่นไม่สมประกอบอะเห็นไหมเออกู
Their vehicle is smoking!
กูต่อยต่อย กูต่อยกูต่อยกูต่อยกูเหยียบกูต่อยกูเหยียบนี่แน่นี่
ขวาขวาเพื่อนเพื่อนขวา
อยู่ไป
ในเมืองในเมือง
อยู่ไกลเลยข้อมูล
อยู่กันไกลแท้เนาะ
Help!
ไม่ทัน
นั่น นั่น
เมื่อ
เดี๋ยว
โดนล้อม
มันสี่ตัวเหรอ
เหมือนจะสี่
ใช่นี่เลยซ้ายขวาหน้าหลังมีหมดนะ
อ๋อพี่ยังไม่ไปเลย
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่
Help!
เนี่ยกูตายตอนนี้แหละ
ตายแล้วไม่มีคนแบก
ไม่เป็นไรเมียผมแบกได้
โอเค ได้เลย
ติดเล่นติดเล่นไปหน่อยตอนนี้โทษที
ไปแตกไปก่อน
อ้วนพออยู่ตรงนี้อ้วนอยู่ตรงนี้อย่าไปตรงโน้นเห็น
เดี๋ยวเขาค่อยบอกพิกัดให้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืมอืมซ้ายมีนะอ้วนอืม
อุ้ย
เดี๋ยวเขาค่อยบอกมาพิกัดให้ตัวซ้ายยี่สิบห้า Uncle Vehicle วันซ้ายยี่สิบห้าลบห้าสิบ
บนหลังคามีนะอ้วนระวังใช่
หลังคาตรงไหน
เออ
โทษทิศเนี่ยเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าอ้วนอ่ะอือฮึ
ไม่ได้ไม่ได้ศัตรูอยู่สิบสองนาฬิกา
มันไปไหนแล้ววะ
เนี่ย ซ้ายมีนะอ้วนอ้วนข้างหลังซ้ายข้างหลังอ้วนอ่ะเห็นรอยปืนไหม
อยู่ตรง
เออนั่นแหละเออ
ซากกระป๋องอะ
เออเออ ยาเหรอ
เฮ้ยยังไม่มาโดน
หายไปแล้ว
เล็ง
อยู่หน้า
เฮ้ยไม่
อ้วนเล็ง
เบอร์สาม
มาโดนอ่ะ
ก่อนอ้วนเล็งก่อน
ไม่ไม่
ใจเย็นอ้วนเล็งก่อน
อีตัวที่ยัง
เออ
มันที่ตกหรือเปล่า
แตก
ไม่คนคน
แตกซ้ำซ้ำซ้ำ
ตัวเดียวเหรอ
ซ้ำมัน
คนมันอยู่ตรงเนี้ย
อ้วนเล็งก่อนแก เล็งให้มันนิ่งก่อน
มันลบหลังหินไปแล้ว
มันนอกละ มันมันนอกละ
เนี่ยเห็นไหม
เออมันมีอยู่
มันทั้งตีเลยนะน่ะ
อ้วนอย่าขึ้นไปมันเห็นมันเห็นลงมาเออ
แล้วไงข้างหน้ารถเมล์ มันวิ่งอยู่เห็นบ้านนั่นน่ะ
ขวามืออ้วนเนี่ยมันอ้าข้างหลัง
ไม่สบายอ่ะ
อุ้ยทั้งตี้เลยตรงศพหุ่นยนต์ผมอะ
หนีหนี ลงลงลง ลงบ้านลงไปอืม
เฮ้ย
อายามองก่อนเธอ
อ้า
เฮ้ยมีข้างหลัง
อย่ามองเลย
ไปเห็นต้นไม้ต้นต้นไม้แล้วปะ
อ้วนเข้าในบ้านอ้วนอ้วน
เมียอย่าโลกเมียอย่าโลกเมียอย่าโลกเออ
อ้วนอืมบอกให้เข้าในบ้าน
เมียเพื่อนล้ม
โอ้ อือหือ
ไม่ได้
ตรงนั้นช่วยได้อยู่ป่ะเพื่อนอ๋อเพื่อนมีช่วยตัวเองอยู่
นี่มันอยู่
อุ๊ย
โอ้ย
ช่วยตัวเองช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองก่อน
เพื่อนช่วยตัวเองอยู่ เพื่อน
โอ้
เพื่อนช่วยตัวเองเสร็จยัง
ช่วยตัวเองอยู่รอแป๊บ
ซ้ายมีซ้ายมี
เสร็จแล้ว
ซ้ายมีนะเพื่อน
อยู่ในบ้านเนี่ย
มีมีเยอะมีเยอะเลย
หิวหิวก่อนอ้วนหิวก่อน ไปหิวข้างในอ่ะ
ทันปะ
สุดยอดอ่ะมันเป็นแผนมันเป็นแผน
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
เป็นแผน
ไม่ก็ถ้าโดนล้อมก็ขับไปเลยก็ได้ เจ็ตแพ็กหนีไปก่อนเข้าวงไปก่อน
โอ้ยจะแค่ครั้งอ่ะ
น้องไปไหน
มันหายไปแล้วเธอ
อ้วนมันมันขึ้นมันขึ้นคิวอ่ะ
เข้าวง
มันอ๋อ
หรือว่าอะไรอ่ะ
มาขึ้นคิวน่าจะชุบได้ไอ้แต่แต่ตัวตะเกียบ
อืม
อ่ะ
เฮ้ยมามาละมาละ ฝัง
ไอ้เชี่ย กล้องซูมเวอร์ มันใส่ซูมมาอย่างวะเนี่ย บาปกรรม
หาฟาร์มใส่พาก่อนเธอ
นะ
เอาแล้วเหลือเมียเหลือแต่เมียเพื่อนแล้วตอนนี้
ไปหลวงพ่อจะไม่โดนยิง
อยากได้ลูกเพิ่มอ่ะ
เฮ้ยมาพูดในในเกมล่ะ แหมอยากได้ลูกเพิ่มอะไรแล้ว
โอ้
แหมเพื่อนก็ออนอยู่
ลูกเขียว
What? คนปะเนี่ยหรือลูกเดอะฮักเนี่ยลูกเขียว ไม่เขินนะ
เอ้า ทิ้งไป
อะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อนวงแรงนะเพื่อน
กาวดักหนูเหรอ
ไม่มันพังอ่ะ มันยังขี่ได้อยู่นะ เราต้องเปลี่ยนเหรอวะ
จะต้องเปลี่ยนกันได้เลย
อุ้ย ตัวนึงว่ะ
สองตัว
คุณดูเห็นมันอ่ะ
สองตัวนี่ไงนี่ไง
หลังบ้าน
มีมีข้างหลังตรงนะ หลังเนินอะข้างหน้าเธอ
ไม่ไม่มันอยู่ฝั่งซ้าย
ขวาก็มีเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเออโห
บนนะมี ขวาก่อนขวาก่อน ระวังขวาเด้อ
ขวาตรงเออตรงนี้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ไม่ไอสองตัวนี้มันยิงข้างหลังนะ
เดี๋ยวเขาวิ่งไปจะให้ดูนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ตรงบ้านเนี่ยเหรอใช่ไหม
เมื่อกี้มันวิ่งเข้าเนินตรงนี้ตรงนี้เขาเป็นตุ๊กตายืนอยู่อะ เห็นไหมเห็นไหมแถวๆเนี้ย ตรงนี้เขาวิ่งวิ่งไปเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
แสดงว่ามันวิ่งไปทางไหนแล้ว
เพื่อนมันไอสองตัวนั้นยืนที่เดิมนะ เมื่อกี้ ที่ไหนวะ ซ้ายอีกหน่อยเออนั่นนั่นนั่น โอ้ยมันเห็นเพื่อน
นั่นไง มันเห็น
เข้าวงไหม
แต่ไม่คนหรือมอไซค์อะนะ อ๋อไม่ใช่รถ ไปหนึ่งต่อห้า
ได้
Awesome.
เอง รถเมล์สู้
ภารกิจชิงแชมป์โลก
อุ้ย
มันบินว่ะ
เมื่อกี้เห็นนะว่าเก็บอะไรอ่ะ แฟนกัน
แฟนกัน
ๆ
ไม่ได้ใครเขาเล่นแล้วนะมึง
โห ไร้อารมณ์สิ้นดี
หมวกออกแตกแล้ว
บรรยากาศเงียบมากครับตอนนี้ สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
มีสวัสดีพี่แจ็คด้วย
อย่าใส่โคเพื่อน
วันนี้จะมาเล่าเรื่องอะไรครับ
มีตี้หนึ่งอยู่ปะนะ
เดี๋ยวนะ ข้างหน้าน้องมันอะ
เออสาม
นั่นไงนั่นไง
สามตัวเออ สี่ตัว
สี่ตัวเหรอ
สี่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  เดี๋ยวช่วยดูตรงนี้หน่อยได้ปะ
สี่
หมุนไปทางขวา
สี่เลยสี่เลย สี่เลย
สี่เออสี่ สี่อ่ะ สี่สี่ที่พื้นอ่ะสี่เลย
เดี๋ยวให้มันให้มันหายอีกตัวหนึ่ง ให้มันหายอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งคือบอทปะ
แสดงว่ามีสามตีแน่
มันวิ่งมาขวาแล้วมันวิ่งมาฝาแล้วตัว มันบินมาทางฝาแล้ว
อุ๊ย มันกระโดดอย่างสูงอะ
คือหมวกกอแตกนะ
โมกอแตกเหรอ
เออ
เอาระเบิดปาใส่ตัวเองได้ปะ
ฮะ เราต้องหลอกล่อให้เขายิงกันก่อน
มัน
แล้วกันตัวละเวท
เหมือนเหมือนมันจะตี้เดียวกันปะเธอ เฮ้ยเพื่อน
ใช่แล้วเธอ อุ้ย
นั่นไง
อุ้ยอุ้ยมันกระโดดกระโดดลงผามาแล้ว
นั่นไง
คนเดียวปะ
นายุงบินมาแล้วนะ รถเมล์ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
รถเมล์สู้ๆพี่จะไม่กลัวสมาธิ พี่จะไม่กลัวสมาธิ
Excellent work.
มันหาเขาอยู่แน่
เยี่ยมมาก
อยากยิงว่ะอยากยิงว่ะ
เนี่ยมึงยิงป้ายเลยอ่ะ มึงยิงหินยิงปูนไปนู่นอ่ะ
เฮ้ย
นั่นน่ะลงมาแล้ว
นู่นไงนู่นไง
ปุ่มการบินต่ำ
เห็นกูแล้วหรอ
นั่นแหละนั่นแหละมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันทำเป็นยุงบินมาแล้ว
ยัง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 ไม่เห็นมันยังไม่เห็น
เออ
เรียบร้อย
สวย
ซุ่มไหนซุ่มมือ
สุดยอด
ในซุ่มบุกูแก
เป็นไงล่ะ
ก็มึงแม่มึงเริ่มมึงแกมาซุ่มบุกู
Awesome. Awesome.
เนี่ยเห็นไหมเขาให้กำลังใจ พูดไม่เป็นภาษาเลย
เออ
ให้กำลังใจเป็นภาษาตุรกี
ซ้าย
อุ๊ย
ว้าย
ติดติดหลังคาเล็กน้อย
กูเจ็บแทนอ่ะ damage เธอไม่โดน
ปั๊มน้ำมันจะระเบิดไหม
เฮ้ย อ้าว
เอ้า
Uh-oh.
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อ้าว
อยู่ดีๆก็ไม่บอก
นอนอยู่ข้างใน
ไม่ไป
ทำไมมันไม่บอกว่ามันอยู่ตรงนี้แล้ว
เออ